ไป <c oughs> ก็ได้มาค่าฉันดีตะเธอไม่ละขอบใจเพราะฉันอยากจะไปทะเลสาบว้าอะไรนะแต่ฮอปป๊อบบอกว่า <c oughs> นายรู้ข้อดีของมิตรภาพไหม เวลาที่นายมีเพื่อนอยู่ข้างๆทุกอย่างก็เป็นไปได้ของที่นายอยากได้เพื่อนแท้จะช่วยนายหามันแล้วรู้ไหมฉันอยากไปไหนทะเลสรับใช่งั้นออกไปปล้นตะแก่นั่นกันเออมันไม่ยักกระเทะแบบที่ฉันคิดไว้แฮะมีไอเดียไหมอู้ถ้าเราลองเอาเบ็ดตกปลามลาหย่อนฉันลงจากเพดานจากนั้นก็คว้ากุญแจออกจากกระเป๋าฮับป๊๊บละ่ะฉันเคลื่อนไหวเหมือนเงามืด บางทีเงามืดก็ชนบ้างอะไรบ้างนายได้ยินไหมดูนั่นดีเป็นอะไรที่อีที่สุดที่เคยเห็นมันนี้ตลอดแล้วเขาคือหุ่นไลกาชั้นยอดรู้ไหมนี่คือกลิ่นของอะไรแบบ กุญแจที่เคยอยู่ในกระเป๋าตะแกงงั้นเหรออิสระว่าจะทายคำนี้หยุนเลยฮา่านี่มันยอดเลยสองสหายแหกกดกันเพื่อทำเรื่องสนุกเอา้ายิ้มหน่อยว้าวเฮ้ยออกมาดูดีนะ ฉันไม่รู้ว่าอะไรที่บ้ากว่าระหว่างการขโมยวิญญาณฉันใส่กล่องจิ้วหรือการที่เราดูดีเหลือเชื่อแบบนี้ต้องขอบอกเลยว่ากิจกรรมของเพื่อนนี่มันสุดยอดไปเลยนายมีเพื่อนบ้างหรือเปล่าก่อนที่ฉันจะมาเอ่อเฮ้ตานายพวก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 ดูนี่สิอช่วยด้วยมันจะกินฉันทั้งเป็นฉันแค่ร้อเล่นนะพวกเด็กๆแถวนี้ไม่เข้าใจฉันเลย นี่เฮ้ยพวกเขาพลาดอย่างแรงเลยมาเถอะการต่อยเป็นเรื่องของมิตรภาพไหมต้องเป็นอยู่แล้วเราทำได้ว้าวมันสวยมากเลยนายพร้อมไหมพวกโอ้ยโอ้สัปดาห์ก่อนมันยังไม่มีเลยนะ